หมวดคะ นี่เบาะแสพี่ชายฉันบ้างไหมคะ
ยังไม่มีเบาะแสของคุณโอ๊ตเลยค่ะคุณนา แต่ทางตำรวจก็พยายามเร่งหาตัวคุณโอ๊ตอย่างสุดความสามารถแล้วนะคะ
แต่นี่พี่โอ๊ตก็หายตัวไปเป็นเดือนแล้วนะคะ จนป่านนี้แล้ว ยังไม่ได้เบาะแสอะไรอีกหรอคะ
ฉันเองก็สืบหาทั่วเชียงใหม่แล้วนะคะ
ฉันกลัวจะเกิดเรื่องไม่ดีกับพี่ชายฉันนะคะ ฉันฝากหมวดด้วยนะคะ ฉันเป็นห่วงพี่ชายฉันมากๆเลยอะค่ะ พี่โอ๊ต ฮัลโหลพี่โอ๊ต นี่พี่หายไปไหนมาเป็นเดือนนะ พี่รู้ไหมว่าฉันเป็นห่วงพี่อะให้ให้ฉันไปรับพี่กลับมาไหม
ใจเย็นใจเย็นเยนะ แกไม่ต้องห่วงฉันหรอก ฉันอยู่ในที่ที่ฉันมีความสุขมากๆ
แล้วแล้วพี่อยู่ที่ไหนอะ
แกไม่ต้องรู้หรอกว่าฉันอยู่ที่ไหนอะแล้วก็ไม่ต้องมารับฉันด้วย ถึงเวลาเดี๋ยวฉันกลับไปหาแกเอง
พี่หมายความว่ายังไงอะพี่โอ๊ต ฮัลโหล ฮัลโหล พี่โอ๊ต พี่โอ๊ต พี่ชายฉันไม่ยอมบอกเลยอะค่ะ ว่าเขาอยู่ที่ไหน ฉันควรต้องทำยังไงต่อคะหมวด คือฉันอยากเจอพี่ชายฉันนะคะ ฉันอยากไปรับเขากลับบ้าน
ใจเย็นก่อนนะคะคุณนา ตอนนี้อย่างน้อยเราก็รู้แล้วว่าคุณโอ๊ตยังมีชีวิตอยู่ ฉันรู้แล้วค่ะว่าจะตามหาคุณโอ๊ตได้ยังไง
พี่โอ๊ต โอ้ยพี่โอ๊ต เล่นเป็นเด็กไปได้ทำไมกับไม่เคยเล่นน้ำในคลองงั้นแหละ
แล้วใช่อะสิดาว ตั้งแต่เกิดมาพี่ยังไม่เคยเล่นน้ำในคลองเลยนะ นี่ครั้งแรกเลยเนี่ย ดาวไม่ลงมาเล่นน้ำกับพี่เหรอ
ไม่เอาอ่ะหนูไม่อยากเปียก
มาเถอะนะ
ไม่เอา
ไม่มาใช่ไหม ไม่มาใช่ไหม
พี่โอ๊ตไม่เอา
ไปไหน ไปไหน หนีไปไหน หนีไปไหน
พี่โอ๊ตหนูเปียก
จะหนีไปไหน
พี่โอ๊ตหนูเปียกหมดแล้วเนี่ย
ฮะ อยากหนีนักใช่ไหม
มานี่เลยหนูไปสระผมให้มานี่มาเร็ว
โอ้ยเบาเลยสิหัวคนน่ะ
โอ้ยทรายเต็มหัวไปหมดเลยพี่โอ๊ต
จักรจี
ไอ้อยู่นิ่งๆสิ ล้างหน้าก่อน เริ่มกันละให้
เออเดี๋ยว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  สบู่กับแชมพูเนี่ยนะ
ล้างมือแล้ว
โอ้โห อืม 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 อ้าว สบู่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 นะสบู่นะ โอ้
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตทำไมตรงนั้นเนี่ย
โอ้ โอ้ไม่ได้นอน จะโดดน้ำลงคลอง โดดมาตรงนี้ได้ไงครับไม่รู้ หัวเราะอยู่นั่นแหละมาช่วยกันดิแสบตา โอ้
พี่โอ๊ต
โอ้
ลุกลุก
โอ้
พี่โอ๊ต
โอ้
ไปพี่โอ๊ตไปโดดน้ำเลยไปเร็วทางนี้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 
คออยู่ไหน คออยู่ไหน คออยู่ไหน
ทางนี้ทางนี้ ไปไปพี่โอ๊ต ไปเลย มุดลงไปเลยมุดลงไปเลยเออ หายไปไหน
โอ๊ย ทำไมหมุดมันมาปักอยู่กลางทุ่งกลางนาแบบนี้เนี่ย อยู่ไหนเนี่ย
ไม่โดนหรอกแม่ พี่โอ๊ต ใครเหรอคะพี่โอ๊ต
อ๋อ นี่ ยายนา น้องสาวพี่เองอะ
สวัสดีค่ะคุณนา
สวัสดีค่ะ
นี่แกตามหาฉันได้ไงเนี่ย
ฉันก็ตามสัญญาณ จี พี เอส จากมือถือของพี่ไง แล้วว่าแต่ ทำไมพี่ถึงอยู่ในสภาพแบบนี้
ไว้ถ้ามีโอกาสดีๆเดี๋ยวฉันเล่าให้ฟัง เรื่องมันยาวมากว่าแต่แก มาตามหาฉันทำไมเนี่ย
โอ้พี่โอ๊ต พี่เล่นหายออกจากบ้านมาเป็นเดือน ฉันเป็นห่วงพี่มากเลยรู้ไหมฉันติดต่อพี่ก็ติดต่อไม่ได้เลย พี่โอ๊ต เราเหลือกันอยู่แค่สองคนพี่น้องนะ พี่จะทิ้งฉันเหรอ กลับบ้านเราเถอะนะ
ไม่ ฉันไม่กลับ ฉันอยู่ที่นี่ฉันก็มีความสุขดีแล้ว
แล้ว บริษัทล่ะใครจะดูแล
ก็แกไง แกเป็นน้องสาวคนเดียวของฉัน ฉันยกบริษัทให้แกเป็นคนดูแล
หมายความว่าไง นี่ พี่จะไม่กลับบ้านเราอีกแล้วเหรอ
ใช่ ฉันไม่กลับ ฉันจะอยู่ที่นี่ อยู่กับคนที่ฉันรัก อ๋อ ฉันลืมแนะนำไป นี่ดาว ภรรยาฉันเอง ฉันขอบใจแกมากนะนาที่แกเป็นห่วงฉัน ฉันว่าฉันเจอชีวิตที่ฉันต้องการแล้วล่ะ ชีวิตที่สงบสุข ชีวิตที่มีแต่ความสุข ไม่ต้องวุ่นวาย ไม่ต้องแข่งขันกับใคร ไม่ต้องปั้นหน้าเพื่อเข้าสังคม ชีวิตที่เรียบง่าย ไม่วุ่นวาย นี่แหละ ชีวิตที่ฉันตามหา
ในเมื่อพี่ตัดสินใจแบบนี้ ฉันก็เคารพการตัดสินใจของพี่ แค่ฉันได้เห็นพี่ยังมีชีวิตอยู่ ได้เห็นพี่มีความสุข ฉันก็มีความสุขแล้วแหละ ฉันฝากดูแลพี่ชายฉันด้วยนะคะพี่สะใภ้
ได้ค่ะคุณนา
พี่โอ๊ต ถ้างั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ ว่างๆ พี่ก็พาพี่สะใภ้ไปเที่ยวที่บ้านบ้างสิ ฉันคิดถึง
แกก็ดูแลตัวเองดีๆล่ะ ฝากดูแลบริษัทด้วย แล้วถ้ามีปัญหาติดขัดอะไรเนี่ย แกก็มาหาฉันได้ทุกเมื่อ
โอเคค่ะ งั้น ฉันลานะคะ สวัสดีค่ะ
พี่โอ๊ต พี่แน่ใจแล้วใช่ไหมคะ ว่าพี่จะยอมทิ้งชีวิตที่สุขสบาย แล้วมาใช้ชีวิตแบบชาวไร่ชาวสวนอยู่กับหนู
พี่แน่ใจ พี่เบื่อกับการใช้ชีวิตอยู่ในสังคมจอมปลอม สังคมที่คบกันแค่ผลประโยชน์ สังคมที่หาความจริงใจกันแทบไม่มี พี่อาจจะมีชีวิตที่สุขสบายก็จริง แต่ดาวเชื่อไหม ว่าพี่ไม่เคยมีความสุขเลย แต่พอพี่ได้มาอยู่ที่นี่ ได้มาอยู่กับดาว พี่กลับเห็นความสุขที่แท้จริง พี่ได้อยู่กับดาวที่นี่ พี่มีความสุขมากๆเลยรู้ไหม
ขอบคุณมากนะคะพี่โอ๊ต หนูก็มีความสุขค่ะ ที่ได้อยู่กับพี่
พี่ตั้งใจว่าจะเอาเงินมาลงทุนทำสวนผลไม้กับดาวที่นี่ ที่ที่สงบสุข ที่ที่ไม่วุ่นวาย ที่ที่มีแต่ความสุข นี่แหละ ชีวิตที่พี่ตามหา ความสุขของคนเรามันต่างกัน เรามีความสุขในแบบของเรา คนอื่นก็มีความสุขในแบบของเขา เพราะความต้องการในชีวิตมันต่างกัน เลือกทางเดินของชีวิตในแบบที่เราต้องการ